每个人都有心酸。
เธอดีขึ้นหรือยัง ฉันอยู่หน้าบ้านเธอ
นาย ทำอะไรอ่ะ
ฉัน ดูเธออยู่
อ๋อ
ใส่ชุดอะไรของเธอมาเนี่ยแล้วเสื้อคลุมอ่ะ
ก็ฉันรีบมาหานายนี่นะ
อยากป่วยตายหรือไง
ขอโทษนะทั้งเหม็นทั้งโทรมเลย
ไม่หรอก เธอแค่โกหกเก่ง กระโดดโลดเต้นได้อยู่นี่
หรือนายคิดจริงๆว่าฉันป่วยหนักและต้องไปเยี่ยมที่ข้างเตียง
ยังไงเธอก็แสบมาก ชอบปั่นหัวคนอื่นจนหมุนติ้ว
ก็เพราะว่านายใส่ใจนี่นะ
ขนลุก
<laughs>
รับไม่ไหวแล้ว เธอไม่เป็นไรก็ดี งั้นฉันไปแล้ว
ได้ นายไปเถอะ
เธอเนี่ยนะ ไม่ต้องมาพูดเลย
ถึงจะอยากจูบนายมากๆแต่ก็กลัวทำนายติดหวัดไปด้วย
ติดก็ติดสิ ติดค้างฉันไปเลยดีไหม
ป่วยแล้วรู้สึกแย่จะตายไม่อยากให้นายรู้สึกแย่
เลิกปากหวานได้แล้ว ฉันให้โอกาสเธอ อธิบายกับฉัน
เฉินไม่ตรง ฉันขอโทษนายจากใจ วันนั้น ฉันใช้คำพูดไม่ถูกก็เพราะว่า ฉันไม่กล้าถอดขาปลอมต่อหน้าผู้ชายคนไหนไม่กล้านะ ฉันขอโทษ ขอโทษนะ
รู้แล้ว ฉันให้อภัยเธอ รีบกลับเข้าไปเถอะ ไว้เธอหายแล้ว เราค่อยไปเดทกัน
อยู่ต่ออีกแป๊บสิ